ที่เป็น retail เนี่ยมีการเติบโตค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นก็ในอนาคตก็จะเห็นมากกว่า
ค่ะ
40% เป็นไปได้
ถ้าชำแหละไปในธุรกิจที่เป็น retail ที่ว่าค่ะคุณหมอคะเราเห็น
อือฮึ
growth การเติบโตยังไงบ้างคะ เทรนด์ยังคงเพิ่มสาขาอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
พิกัดไหนหรือว่าอะไรที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราจะไปเปิดในจุดนั้นคะแล้วการแข่งขันมันดุขนาดไหนคะ
นะครับ ปีนี้ก็เป็นธุรกิจเป็นปีที่ดีค่อนข้างมากนะครับ ถ้าเกิดเอาแบบ wrap up เลยเนี่ยปีนี้คิดว่าในแง่ของการส่งออก ปีนี้เนี่ยเราคิดว่าเราน่าจะ hit record high ในแง่ของปริมาณในการส่งออกนะครับ
อืม
destination ของการส่งออกของเราเนี่ยก็ไปที่ยุโรปเนาะ
ค่ะ
ไปที่ญี่ปุ่นแล้วก็ไปที่จีน ก็อย่างที่เรียนนะครับ เรามีฐานการผลิตทั้งที่ไทยแล้วก็ในเวียดนามด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าการเติบโตในไทยเนี่ยผมก็คิดว่าเราน่าจะเติบโตไปใน pace ตามกับทาง Thai Food Fresh Market เพราะว่าเป็นช่องทางที่เรา
ค่ะ
น่าจะเป็นช่องทางหลักในการขายของเรา ก็คือเราผลิตเพื่อขายในช็อปของเราเอง
อืม ตัวเลขผ่านมาครึ่งทาง 6 เดือนเราเห็นกำไรเนี่ยโตทะลุ
อือฮึ ครับ
350% ด้วยซ้ำ
ครับ
รายได้ก็เป็นขาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
ฉายภาพต่อได้ไหมคะทั้งปีปีนี้ทะลุเป้าไหมคะที่วางไว้
โอเค
ต้อนรับเข้าสู่ Exclusive Talk by Share2Trade กับสุภวรรณโตนะคะท่ามกลางมรสุมเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงสงครามทางการค้าที่หลายฝ่ายกำลังจับจ้องปรากฏว่ามีอีกหนึ่งบริษัทค่ะเติบโตแบบสวนกระแสเพราะดูเหมือนว่าครึ่งทาง 6 เดือนแรกของปีนี้โชว์กำไรโตทะลุ 350% ไปแล้วค่ะแถมมีการประกาศแจกปันผลระหว่างกาลด้วยนั่นคือบริษัทไทยฟู้ดกรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือ TFG นะคะคำถามคืออะไรเป็นกลยุทธ์การเติบโตจากนี้และจะทำนิวไฮได้ต่อเนื่องหรือไม่หาคำตอบพร้อมกันค่ะ อยู่กับคุณเพชรนันทวิสัยนะคะประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการบริษัทไทยฟู้ดกรุ๊ปจำกัดมหาชนค่ะสวัสดีคุณเพชรค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกคุณหมอเพชรนะคะ
ได้ครับ ยินดีครับ
วันนี้เราบุกมาถึงที่สำนักงานใหญ่เลยนะคะ
ครับ
คงต้องมาให้เล่าเรื่องของมุมมองธุรกิจละค่ะ
โอเค
เริ่มต้นกันก่อนอัปเดตกันหน่อยค่ะตอนนี้ดูเหมือนว่าธุรกิจของบริษัทนั้นอาณาจักรใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ ครับ
อัปเดตโมเดลธุรกิจปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอเค ตัวบริษัทไทยฟู้ดกรุ๊ปจำกัดมหาชนของเรานะครับแล้วก็เป็นผู้ผลิตปศุสัตว์ครบวงจรเนาะนะครับ
ค่ะ
ก็มีการเติบโตเรื่อยมานะครับ แล้วก็ในปัจจุบันนี้เนี่ยในเชิงของ business เนี่ย ผมตีว่าเรามี 4 pillar แล้วกันนะครับ pillar ที่
อืม
1 ก็คือธุรกิจไก่นะก็คือเกิดมาตั้งแต่แรกนะครับเราเติบโตมาจากธุรกิจไก่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เน้นในธุรกิจที่เป็นไก่ส่งออกเรื่อยมานะครับ แล้วก็เป็นผู้ผลิตไก่ที่เป็น leader ในประเทศนะครับ แล้วก็ในระดับ global ด้วย
ค่ะ
นะครับ ถัดมาเป็น pillar ที่ 2 ก็คือเป็นธุรกิจสุกรเนาะ
ค่ะ
ธุรกิจสุกรเรามีฐานการผลิตในประเทศไทย แล้วก็มีฐานการผลิตในประเทศเวียดนามด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นก็ ในธุรกิจสุกรเนี่ยเราก็เติบโตมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็ทั้งในไทยและในเวียดนามเนี่ยเราก็เป็นอันดับ
ค่ะ
3 ในเชิงของ production นะครับธุรกิจที่
อืม
3 ซึ่งเป็นธุรกิจที่สำคัญแล้วก็เป็น backbone ของการเติบโตของเรา ก็คือเป็นฐานในการผลิตอาหารสัตว์ของเรานะครับ
ค่ะ
ซึ่งอาหารสัตว์ของเราเนี่ยเราผลิตปีหนึ่งก็เกือบ2 ล้านตัน
อืม
นะครับ ใน 2 ล้านตันนี่ก็ 70% ใช้เองในเครือของเรานะครับ อีก 30% ก็ ขายให้กับลูกค้าซึ่งเป็นเกษตรกรอิสระ
ค่ะ
ในประเทศไทยนะครับแล้วก็ธุรกิจที่ 4 ซึ่งเป็นตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น flagship หรือว่า
อืม
เรามองว่าเป็น S curve ใหม่ของเราก็เป็นธุรกิจ
ค่ะ
retail นะครับก็ตอนนี้ธุรกิจที่ 4 ซึ่งมาหลังสุดเนี่ยแต่ว่ามี revenue contribution หรือว่าสัดส่วนรายได้เนี่ยเป็นสัดส่วนรายได้ที่สูงที่สุดของ TFG ของเราเกือบเกือบ 40%นะครับครับ
ค่ะ 4 pillar ที่ว่าคุณหมอช่วยฉายภาพแบบลึกได้ไหมคะว่าแต่ละ pillar เนี่ยสัดส่วนตอนนี้มันประมาณเท่าไหร่
โอเคในธุรกิจของตัว Thai Food Fresh Market เนี่ยก็ตีกลมๆว่าประมาณสักใกล้ๆ 40%
ใกล้ 40
นะ ครับแล้วก็ธุรกิจที่เหลือก็ประมาณสัก 20% หมู 20 ไก่
อืม
20 แล้วก็ตัว feed หรืออาหารสัตว์ 20% ครับ
ยังคง maintain แบบนี้ไหมคะเพราะว่าดูเหมือนว่าธุรกิจที่เป็น retail เราขยายมากขึ้น
อือฮึ จริงๆเราอาจจะไม่ได้มีเป็นsolid หรือ fix แน่นอนว่าจะเป็น revenue contribution สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าใน
ค่ะ
pace แล้วกันในการวิ่งไปหรือการเติบโตของธุรกิจที่เป็น retail เนี่ยมีการเติบโตค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นก็ในอนาคตก็จะเห็นมากกว่า
ค่ะ
40% เป็นไปได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในธุรกิจไก่ธุรกิจสุกรแล้วก็
อืม
feed เนี่ยก็ยังมีการเติบโตอยู่ แต่ว่าด้วย pace อาจจะช้ากว่าธุรกิจ retail ครับ
ที่น่าสนใจคือดูเหมือนว่าธุรกิจที่เป็น retail เนี่ย
อือฮึ
เรามีธงที่จะไปข้างหน้าแล้วก็เป็น S curve ใหม่ด้วยแล้วก็มีแผนจะนำเข้าตลาดในอนาคตด้วยนะคะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ ก็คิดว่าในอีก 3 ปีข้างหน้านี้ก็น่าจะเริ่มมีความชัดเจนขึ้น year by year นะครับว่าเราจะเข้าตลาดนะครับประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ ถ้าชำแหละไปในธุรกิจที่เป็น retail ที่ว่าค่ะคุณหมอคะ
อือฮึ
เราเห็น growth การเติบโตยังไงบ้างคะ
โอเคเราเริ่มต้นธุรกิจ retail เนี่ยตั้งแต่ปี 2020 ถ้าจำได้ก็เป็นช่วงที่เป็นโควิดเนาะ
ค่ะ อืม
จริงมันเริ่มในฐานะว่าเป็นทางรอดของบริษัท เพราะว่าเราไม่มีช่องทางในการจัดจำหน่ายเรา
<laughs> ค่ะ
ตอนนั้นร้านอาหารปิดนะครับไฮเปอร์มาร์เก็ตหรือซูเปอร์มาร์เก็ต modern trade ก็ปิดนะครับส่งออกนี่ลืมไปได้เลย
ค่ะ
เพราะว่าเรื่อง shipment หรืออะไรเป็นไปไม่ได้คอนเทนเนอร์ที่เป็น frozen ก็ยังหาไม่ได้เลย
ปิดประตูไปเลยตอนนั้นส่งออกค่ะ
ใช่ใช่เราก็เลยเริ่มที่พยายามจะหา channel ของเราเองก็คือการเริ่มทำไทฟูตัว Thai Food Fresh Market
ค่ะ
แต่พอทำไปเรื่อยๆเนี่ยระหว่างช่วงโควิดหรือว่าช่วงที่เราขยายสาขามากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราได้เห็นอย่างหนึ่งก็คือว่าเราเห็นโอกาสนะครับเพราะว่าตัวพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับผู้บริโภคเนี่ย
อืม ค่ะ
พยายามที่จะหา แหล่งช่องทางในการจับจ่ายใช้สอยตัว
อืม
วัตถุดิบอาหารที่ อยู่ในเกณฑ์ที่มี food safety ที่ดีขึ้น
อืม
มี hygiene ที่สูงขึ้น
ค่ะ
สนใจเรื่องเกี่ยวกับความสะอาดมากขึ้นนะครับแล้วก็ในชีวิตปัจจุบันคนเราก็ต้องการความเร่งด่วนอยู่แล้วนะครับต้องการที่
อืม
มีความสะดวกรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลย
ค่ะ
create business model ให้มันชัดเจนขึ้นว่าเราจะเป็นผู้
อืม
ที่จะ supply ตัววัตถุดิบอาหารให้กับผู้บริโภค
ค่ะ
ในมาตรฐานส่งออกนะครับ
ค่ะ
ในราคาที่จับต้องได้แล้วก็
อืม
ใกล้บ้านคุณประมาณนี้
อืม
ครับ
สะดวกมากขึ้นใช่ไหมคะเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะคะเป้าหมายการเติบโตธุรกิจนี้เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้เรามีกี่สาขาและแพลนในอนาคตจะเพิ่มเป็นยังไงคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ โอเค โอเค ณ วันนี้เลยเนี่ยมี 500 สาขานะครับ
500
แล้วก็ณสิ้นปีนะครับ แต่เดิมเนี่ยก็พูดกับหลาย ๆ ช่องทางไปนะครับ ว่าเราจะมีเป้าการขยายสิ้นปีนี้สัก 600 แต่ดูแล้วน่าจะเกินละนะครับ
600
ก็น่าจะเกินเป้านะครับ เพราะฉะนั้นสิ้นปีนี้เป้าใหม่ของเราน่าจะประมาณสัก 615ถึง620 สาขา
ทะลุเป้าที่วางเอาไว้นะคะ
น่าจะทะลุ น่าจะทะลุ เพราะว่าผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึงก็คือว่าตัวปีหน้าเราก็น่าจะไปอยู่ที่ประมาณ 850 สาขา
ว้าวปีนี้จะ615แล้วปีหน้าจะจัมป์ไป800 สาขา
นะครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่850 สาขา
เทรนด์ยังคงเพิ่มสาขาอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
พิกัดไหนหรือว่าอะไรที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราจะไปเปิดในจุดนั้นคะ
โอเคสำคัญก็คือ เราทำงานบนข้อมูล
ค่ะ
นะครับ เรารู้ข้อมูลพอสมควรว่า ในพื้นที่ไหนที่เรามีการตอบรับที่ค่อนข้างดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรามีระบบ Membership
ค่ะ
พอมีระบบ Membership เนี่ยเราพอจะเห็นละว่าลูกค้าเราเนี่ยจริงๆในหลาย ๆ พื้นที่เนี่ยลูกค้าต้องมาไกลค่อนข้างมาก 40-50 กิโลเพื่อมาซื้อในช็อปของเรา
อืม
เพราะฉะนั้นวิธีคิดก็ง่ายมาก ในทุกๆอำเภอที่เรามีลูกค้าที่มีฐานอยู่เราก็สามารถเข้าไปได้ นะครับ
อ๋อเราก็จะไปเข้าถึงใกล้ลูกค้า
ใช่ ใช่เข้าถึงเขามากขึ้นก็ตาม ตัว value proposition ที่เรียนไปตอนต้นนะครับ
ค่ะ แล้วการแข่งขันมันดุขนาดไหนคะ
จริงๆต้องบอกว่า เรามองการแข่งขันเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะว่าต้องมีแน่นอนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเรามองว่าในทุกๆตลาดเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการแข่งขันเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถตอบโจทย์ให้กับผู้บริโภคได้
ค่ะ
ลูกค้าได้นะครับ เราแก้ pain point หรือว่าเป็น
อืม
solution ให้เขาได้เนี่ยก็ไม่ยากนักที่เราจะ penetrate ตลาดนะครับ ซึ่ง จากการขยายตัวจาก day one ที่เป็นรายได้ยังไม่มีเลยจนถึงตอนนี้นี่30,000 กว่าล้าน คิดว่าปีนี้คงน่าจะได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พิสูจพอสมควรว่าเราน่าจะตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้พอสมควรนะครับ
น่าสนใจมากนะคะโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของจะนำเข้าในตลาดหุ้นท่ามกลางที่ตอนนี้หลายบริษัทนี่แตะเบรกในการนำเข้า IPO เข้าตลาดหุ้นไปแล้วนะคะ
ครับ ใช่ อือฮึ ครับ ครับครับ
คงต้องเกาะติดกันเรื่องของว่าที่ IPO น้องใหม่ในอนาคตนะคะ
ยินดีครับ ยินดีครับ
ค่ะทีนี้มาดูในอีก3 pillar ที่เหลือนะคะ
ครับ
ธุรกิจไก่เป็นไงบ้างคะ
ธุรกิจไก่ปีนี้ก็เป็นธุรกิจเป็นปีที่ดีค่อนข้างมากนะครับ ถ้าเกิดเอาแบบ wrap up เลยเนี่ยปีนี้คิดว่าในแง่ของการส่งออกนะครับเพราะว่าเราก็อย่างที่เรียนไปตอนต้นว่าเราเป็น
ค่ะ
player ที่ค่อนข้าง เป็นผู้นำพอสมควรในแง่ของการส่งออก โดยเฉพาะทั้งเนื้อดิบและเนื้อสุกนะครับ
ค่ะ
ปีนี้เนี่ยเราคิดว่าเราน่าจะ hit record high ในแง่ของปริมาณในการส่งออกนะครับ
อืม
ซึ่ง ตัวเป้าเขาเรียก Destination ของการส่งออกของเราเนี่ยก็ไปที่ยุโรปเนาะไปที่ญี่ปุ่นแล้วก็ไปที่จีนนะครับปีนี้เราก็คิดว่าโดยภาพรวมทั้งสุกทั้งดิบเนี่ยเราน่าจะส่งออกได้ประมาณสัก
ค่ะ
90,000 กว่าตันนะครับซึ่งก็เป็น
อืม
Record High ของเราตั้งแต่ตั้งบริษัทมาเลย
เหรอคะ
นะครับ
ปีนี้เราได้เห็นการสร้างสถิติใหม่
ใช่
อันนี้เป็นเฉพาะของหมูอย่างเดียว
ของไก่ของไก่
อ๋อของไก่ขออภัยเป็นของไก่อย่างเดียว
ใช่ ใช่ครับของไก่
ที่จะเป็นไป hit record ใหม่
ใช่ครับในแง่ของการส่งออกนะครับประมาณนี้
ค่ะ ค่ะแล้วมี plan อะไรที่จะขยายตลาดเพิ่มเนี่ยจริงๆเนี่ยมองอะไรเป็นเป้าหมาย
โอเค
อยู่ในใจบ้างคะ
จริงๆในตลาดส่งออกของไก่เนี่ยเราก็เน้นอย่างแรกคือ current market ก่อน
ค่ะ
ผมคิดว่าโอกาสที่จะเติบโตเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างมากโดยเฉพาะในภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับผมคิดว่าไก่เนี่ยก็เป็น
อืม
protein source ที่มีคุณภาพดีแล้วก็ราคาถูกที่สุดอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสของเราในการเติบโต ในตลาดเดิมซึ่งไม่ยากมากเพราะเราก็มี
อืม
branding แล้วก็มีชื่อเสียงที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอมีเรื่องเกี่ยวกับวัตถุดิบที่อาจจะดีขึ้นเรามี
ค่ะ
competitiveness ที่มากขึ้นเราก็น่าจะมีโอกาสที่จะ explore new market นะครับผมอาจจะยกตัวอย่างอย่างเช่น
อืม
ตลาดเกาหลีนะครับซึ่งเขาอาจจะนำเข้าจากเราน้อยมากนะครับหรือไปทาง
ค่ะ อืม
Middle East ซึ่งจริงๆก็มีเป็น region เป็นพื้นที่ที่ น่าสนใจมากมีการเติบโตในเชิงของเศรษฐกิจมากขึ้นแล้วก็พฤติกรรมของผู้บริโภคก็มีเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสของเราครับ
ค่ะ ค่ะเริ่มเห็นสัญญาณในการขยายตลาดใหม่ๆเนี่ยถ้าจะได้เห็นจริงๆณเบื้องต้นจะได้เห็นประมาณสักเมื่อไหร่ดีคะ
ผมคิดว่าในช่วงปีหน้าน่าจะเริ่มเห็นใน portfolio ของเราเนี่ยก็น่าจะเห็น Middle East มากขึ้น UAE บาห์เรนอะไรพวกนี้เราก็เริ่มส่งนะครับแล้วก็น่าจะเห็นในSouth
เหรอคะ
Korea มากขึ้นซึ่งเราก็เริ่มส่งแล้วก็ export แล้ว
แสดงว่าเรายังคงโฟกัสใน3ตลาดหลักอยู่ซึ่งเป็น main ของเราอยู่แต่ขณะเดียวกันก็ขยายปีกซ้ายขวาไปตลาดใหม่ๆที่มันเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะทีนี้เราพูดกันในเรื่องของไก่ไปแล้วแต่เมื่อสักครู่เนี่ยทางคุณหมอเนี่ยยังติดเอาไว้เรื่องของภาพรวมทั้งหมูใช่ไหมคะแล้วก็อาหารสัตว์นะคะแต่ว่ามีประเด็นเรื่องของ
อือฮึ ครับครับ
tariff เรื่องของภาษี
อือฮึ
มีอะไรไหมคะที่ฝั่งของ TFG เนี่ย concern ที่สุด
โอเค จริงๆก็อย่างที่เรียนไปนะครับเรื่องการนำเข้าสุกรเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เรา concern ตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มมีการ
ค่ะ
negotiate กันก็แน่นอนเนาะมีการนำเข้าหมูจากที่อื่นมาเราก็ต้อง concern นะครับแต่ว่าพอมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับเราก็
ค่ะ อืม
ทำให้เราคลายกังวลตรงนี้ลงนะครับอาจจะกังวลอีกหลายๆเรื่องก็คือเรื่องเกี่ยวกับการ
ค่ะ
ทั้งนำเข้าหมูแล้วก็นำเข้าข้าวโพดเนี่ยก็อาจจะฝากทางรัฐบาลให้มี mechanic หรือมีกลไกที่ชัดเจนในการควบคุมจริงๆแล้วก็พอมีการนำเข้าที่มันถูกกฎหมายลักษณะนี้แล้วเนี่ยผมก็คิดว่าในเชิงของไม่ว่าจะเป็นหมูเถื่อนหรือข้าวโพดที่ลักลอบเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็น่าจะช่วยให้มันขึ้นมาอยู่บนโต๊ะมากขึ้นแล้วก็อยู่ใน
อืม <chuckles>
Oversight ของทางรัฐบาลมากขึ้นนะครับแล้วก็จริงๆก็น่าจะช่วยอีกด้วยซ้ำนะครับในการที่นำเข้าข้าวโพดจาก
ค่ะ
US นะครับประเทศเพื่อนบ้านอาจจะเผาน้อยลง PM 2.5 อะไรก็น้อยลง
<laughs>
ซึ่งก็เป็นผลบวกกับเราทั้งนั้นนะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นผลบวก
ใช่
ที่น่าจะเห็นภาพที่ชัดขึ้นในอนาคตด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่
ทางคุณหมอฉายภาพเรื่องของไก่ไปแล้วไปหมูบ้างสิคะ
ใช่ครับก็หมูเราก็อย่างที่เรียนนะครับเรามีฐานการผลิตทั้งที่ไทยแล้วก็ในเวียดนามด้วยนะครับแต่ว่าการเติบโตในไทยเนี่ยผมก็คิดว่าเราน่าจะเติบโตไปใน
ค่ะ
pace ตามกับทาง Thai Food Fresh Market เพราะว่าเป็นช่องทางที่เรา
ค่ะ
น่าจะเป็นช่องทางหลักในการขายของเราก็คือเราผลิตเพื่อขายในช็อปของเราเองนะครับเพื่อให้มีความแน่นอนในเชิงของตลาดให้มากที่สุดนะครับก็
อืม ค่ะ
สามารถคำนวณได้เลยครับว่าถ้าปีหน้าเราขยายตัวช็อปมากแค่ไหนนะครับจำนวนหมูในการขยายตัวก็คงขยายไปตามใน
<chuckles> อืม
pace นั้นเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เทรนด์ของหมูที่ไทยเนี่ยเราก็คงจะ move more downstream หรือ
อืม
ลงไปในธุรกิจที่เป็นอาหารมากขึ้น จากเดิมเนี่ยเราอาจจะมีขายที่เป็นลูกสุกรหรือขายเป็นหมูที่มีชีวิตไปให้
ค่ะ
พ่อค้าหรือแม่ค้าคนอื่นไปทำต่อ ซึ่งก็ถือว่าเป็นธุรกิจเกษตรนะครับมีความ ผันผวนค่อนข้างมาก เราแปรรูปเองประมาณสัก
อืม
80%ปีหน้าจะเห็นใกล้ๆ 100%ในการแปรรูปเอง
โอ้
แล้วก็ขายผ่าน retail shop ของเราก็น่าจะทำให้ธุรกิจสุกรของเราในประเทศไทยเนี่ยมี ความแน่นอนมากขึ้นในเชิงของราคา แล้วก็มี margin ที่ดีขึ้นนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นธุรกิจที่เราเติบโตมาพอสมควรในแง่ของปริมาณแล้วก็ยอดขายก็คือที่เวียดนาม
ค่ะ ค่ะ
หมูที่เวียดนามเนี่ยเรา ตอนนี้เราอยู่อันดับ 3 อย่างที่เรียนนะครับ
อันดับ 3
แล้วก็ไซส์นี่ก็ประมาณสัก 60-70% ของหมูที่ไทยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการเติบโตที่คิดว่าน่าจะค่อนข้างดี เพราะว่าเราอยู่ในตลาดที่ผู้เล่นรายย่อยค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาวิธีคิดหรือวิธีทำงานที่อาจจะ organize กว่าแล้วกันเนาะนะครับ มีระบบมีระเบียบมากกว่า มีเทคโนโลยีโน้ตฮาวมากกว่า
ค่ะ
แม้กระทั่งเรื่องสายพันธุ์การป้องกันโรคหรือแม้กระทั่ง feed อาหารสัตว์สูตรนู่นนี่นั่นเนี่ยเราก็คิดว่าเราน่าจะมีประสิทธิภาพการผลิตที่ดีกว่านะครับแล้วก็เราก็พิสูจแล้วว่าเราสามารถขยายตลาดได้พอสมควร
อืม
ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเราขยายตัวขึ้นมา 10 เท่าจาก day one ที่เราเริ่มขยายจนถึงตอนนี้เนี่ยก็เราก็ขยายตัวมาพอสมควร
ค่ะ
แล้วก็ในอนาคต ที่เวียดนามก็น่าจะไม่ได้มีแค่หมูเนาะก็น่าจะเริ่มพิจารณาที่ในปีหน้านี้ก็น่าจะเริ่มอาหารสัตว์
อืม
แต่เดิมเนี่ยเราจ้างเขาผลิตนะครับตอนนี้เราก็น่าจะไปผลิตเอง
ค่ะ
ผลิตเองแล้วดียังไง ผลิตเองแล้วอย่างที่หนึ่งก็คือคุณภาพดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
เพราะเราสามารถทำแล้วก็ควบคุมด้วยตัวของเราเอง
คุมได้ control ได้ค่ะ
นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือต้นทุนถูกลงนะครับ ไม่ต้องไปเสีย margin หรือ profit ให้ใครนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเราน่าจะมี capacity ที่เหลือสามารถไปขายให้กับ เนื่องจากอาหารเราก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วกันเนาะว่าคุณภาพค่อนข้างดีแล้วก็น่าจะขายให้กับเกษตรกรในประเทศเวียดนามได้ด้วย
ค่ะ
ก็จะเป็น revenue stream ใหม่ที่สามารถเข้ามาในเครือเรานะครับ
อืม
แล้วก็ในปลายช่วงปลายปีหน้าน่าจะเริ่มเห็น revenue ที่มาจากธุรกิจไก่ นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็มีแผนที่จะขยายตัวในประเทศเวียดนาม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในประเทศเวียดนามเนี่ยเรามองว่ามันไม่ใช่แค่ business unit หนึ่งแต่ว่ามันน่าจะเป็นอีก flagship หนึ่งนอกจากเมื่อกี้ที่เราคุยกันไปเรื่อง
อืม
retail
ค่ะ
เรื่องไก่ส่งออกนะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็น
ค่ะ
overseas business ก็คือที่เวียดนามเนี่ยเราน่าจะขยายตัวอย่างน้อย อยากให้ลองจินตนาการไปตามผมว่า ตอนนี้เรายอดขายที่เวียดนามประมาณหมื่นล้านนะครับ
หมื่นล้าน
ก็ถ้าจะมีอีกสักไทยฟู้ดหนึ่งที่เวียดนาม ผมก็คิดว่าประเทศเขา sizable นะครับมีขนาดที่ใหญ่พอที่จะรองรับฐานการผลิตของไทยฟู้ดได้มากไปกว่านี้ในหลาย
ค่ะ
ๆ ด้านนะครับ
โอ้โฮน่าสนใจมากนะคะประเด็นเรื่องของการไปปักหมุดขยายฐานที่เวียดนามอย่างนี้เรามีเป้าหมายในใจไหมคะว่าจะได้เห็นการ
ครับ
ขึ้นแท่นขยับมากขึ้นในเวียดนาม
โอเค ปีหน้าคงเริ่มเห็นเราน่าจะมีเป็น
ค่ะ
step ที่ค่อนข้างเป็น big step ของเรา ก็คือเราลงทุนสร้างโรงงานอาหารสัตว์เองแล้วตอนนี้ก็เริ่มก่อสร้างแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ปีหน้าประมาณสักปลาย quarter 2ไตรมาส2เนี่ยก็น่าจะเริ่ม operate แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีก step ถัดไปเป็น step ที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องไก่อย่างที่เรียนไปนะครับภายในไตรมาส 3 น่าจะเริ่มมีรายได้ที่มาจากธุรกิจไก่มากขึ้นนะครับ แล้วก็หวังว่าไม่เร็วก็ช้าอาจจะมี business model ที่เป็น retail เข้าไปนะครับ
อืม
ซึ่งแต่นี้ผมคิดว่ามันต้องใช้เวลานิดนึงในการที่ดูตลาดให้เข้าใจถ่องแท้มากขึ้น แล้วก็เข้าใจมากมากไปกว่านี้นะครับ
ค่ะ น่าสนใจมาก ถ้า TFG ไปรุกธุรกิจที่เวียดนามแบบเต็มสูบนะคะ
อือฮึ
ระวังงบลงทุนยังไงคะคุณหมอคะ
โอเค งบลงทุนเราในปัจจุบันนะครับในช่วงปีนี้ปีหน้าแล้วกัน ก็ยังเน้นในแง่ของ Retail อยู่นะครับก็คือประมาณสัก งบรวมประมาณสัก 2,500 ถึง 3,000 ล้าน
อันนี้ภาพรวมของทั้งกรุ๊ป
ภาพรวมของ TFG นะครับซึ่งประมาณ
ค่ะ
80%ก็วิ่งไปที่ Retail อยู่แล้วที่เหลือ
80%ไป Retail
ใช่ครับ ที่เหลือก็ไปลงทุนในการปรับปรุงประสิทธิภาพเพิ่ม
ค่ะ
capacity
ค่ะ
เพื่อให้ตอบรับกับ Retail ที่เราขยายไป
ที่รุกไปเวียดนามนี่เราวางไว้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์นะ
จริงๆ ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าที่เวียดนามเราใช้เป็น asset light model เป็นการเช่า
อ๋อ
แล้วก็เป็นการ ใช้เป็น contract farming
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการลงทุนไม่เยอะมี working cap ที่ค่อนข้างดี แล้วก็ใช้เงินทุนหมุนเวียนเพื่อมาสร้างยอดขายนะครับ
เชื่อว่าจากนี้เนี่ยสปอตไลท์อาจจะส่องไปที่เวียดนามที่มากยิ่งขึ้น
ใช่ใช่
จากแผนที่คุณหมอเล่าให้ฟังว่าจะเห็นการขยายและก็การเติบโตยังไงบ้างนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อาหารสัตว์ล่ะคะหลายคนเป็นห่วงเรื่องของต้นทุนเหมือนกันค่ะคุณหมอคะ
โอเค อาหารสัตว์นี่จริงๆในช่วงปีนี้เป็นปีที่ดีเนาะแล้วก็น่าจะต่อเนื่องไปถึงปีหน้า เพราะว่าวัตถุดิบอาหารสัตว์ลงมาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ผมวิเคราะห์ให้ฟังคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันนะครับในแง่ของ global market เนี่ย ในภาวะที่อาจจะตัว cash supply หรือ fund flow อาจจะหายไปเนาะก็ส่งผลทำให้ ตัว commodity market เนี่ยมันอาจจะซบเซาลงก็จะเห็นว่าใน commodity หลาย ๆ ตัวก็ลงมานะครับแล้วก็การ speculate หรือการเก็งกำไรก็น้อยลงนะครับแล้วก็ประกอบกับก็ผลผลิตทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อเมริกาหรือว่าที่สหรัฐอเมริกาก็ดีนะครับก็ทำให้ราคาเนี่ยก็เทรนด์ก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าในแง่ของไทยฟู้ดเองเนี่ยเราก็ต้องเรียนอย่างนี้แล้วกันว่า Q on Q จากนี้ไป Q หน้าและ Q ถัดๆไปเรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่าต้นทุนอาหารสัตว์ลงทุก
ค่ะ
Q นะครับเพราะว่าตัวไทยฟู้ดเองเนี่ยเราสามารถ
อืม
lock up นะครับ secure supply ของทั้งในแง่ของ quantity และก็ของราคาเนี่ยไปจนถึงสักกลางปีหน้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราเห็น
ค่ะ
pace ในการลดลงของตัวราคาของวัตถุดิบอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ในแง่ของวัตถุดิบ
ค่ะ
ในการผลิตอาหารสัตว์เนี่ยก็คิดว่าน่าจะหายห่วง
อืม
นะครับ แล้วก็ในแง่ของการเติบโตในการขายให้กับลูกค้าอิสระข้างนอก พอเรามีตัว Thai Food Fresh Market เนี่ยจริงๆแล้วมันเหมือนอยู่คนละข้างกันของ value chain แต่ว่า
<chuckles> ค่ะ
มันเสริมกันอย่างไม่น่าเชื่อก็คือว่าลูกค้าเราต้องอย่าลืมว่าเขาก็เป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์เนาะเขามีโรงชำแหละมีนู่นมีนี่
อืม ค่ะ
บางคนเป็นฟาร์มไก่ไข่ผลิตไข่ออกมาไม่มีตลาด เราก็สามารถไป barter trade กับเขาได้ เพราะฉะนั้นภาพก็คือเราขายพันธุ์สัตว์
อืม อืม
เราขายตัว อาหารสัตว์ให้เขาหรือแม้กระทั่งมี
ค่ะ
service ให้เขา เรามีสัตวแพทย์สัตวบาลที่คอยไปช่วยแนะนำเขาได้ หรือแม้กระทั่งเรามีบริษัทการเงินก็ช่วยเขาได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเราก็ไปซื้อเขา
อืม
เป็นการตลาดให้เขาด้วย แล้วก็มาขายใน shop เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เสริมกันไปในลักษณะนี้ก็ทำให้ ตัวธุรกิจอาหารสัตว์ของเราเนี่ยก็เติบโตพอสมควรในปีที่ผ่านมา โตขึ้นประมาณสัก 15% นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยอดขายประมาณหมื่นล้านต่อปี
15% ค่ะ
ปีหน้าเราก็น่า expect ได้สักโตสัก 10%ก็คงเป็นไปได้นะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้
ฟังคุณหมอฉายภาพธุรกิจของไทยฟู้ดกรุ๊ปแล้วนะคะคงต้องพาไปดูเจาะลึกกันหน่อยเรื่องของตัวเลขค่ะ
ครับ ครับ
คือถ้าไปดูเนี่ยจะเห็นว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ research เยอะมากนักวิเคราะห์หลายค่ายก็เชียร์บอกว่าเป็นหุ้นที่
อือฮึ ครับ
growth performance นะคะ
ครับ
ตัวเลขผ่านมาครึ่งทาง6 เดือนเราเห็นกำไรเนี่ยโตทะลุ
อือฮึ ครับ
350% ด้วยซ้ำ
ครับ
รายได้ก็เป็นขาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
ฉายภาพต่อได้ไหมคะทั้งปีปีนี้ทะลุเป้าไหมคะที่วางไว้
โอเค
<chuckles>
เบื้องต้นผมคิดว่าเราปรับเป้าไปแล้วเนาะตั้งแต่เมื่อสัก
ค่ะ
quarter 2ก่อนจะ quarter 2เนี่ยเป้าเดิมเนี่ยเราตั้งว่าในเชิงของรายได้เราน่าจะโตประมาณ
ค่ะ
10% ตอนนี้ก็ปรับเป้าไป
ค่ะ
15% ก็น่าจะเบรกไปละนะครับ
<chuckles>
ก็น่าจะ ปิดปีก็น่าจะสักประมาณสัก 17-18% ในเชิงของ
17-18%
revenue growth นะครับแล้วก็ในเชิงของกำไรเนี่ย
ค่ะ
คิดว่าน่าจะพอประมาณการได้ว่าพอถ้ารวมไตรมาส 3 ไปแล้วเนี่ยน่าจะมั่นใจแล้วว่าเราเนี่ยน่าจะ break record เดิมที่เราทำไว้เมื่อปี
อืม
2022 ก็คือกำไรสูงสุดนะครับ แล้วก็เพราะฉะนั้นในปีนี้เนี่ยก็น่าจะเบรกทั้งในแง่ของรายได้ที่สูงที่สุดตั้งแต่เราทำมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในแง่ของกำไรที่สูงที่สุดด้วยนะครับ แล้วก็ อีกทางหนึ่งก็น่าจะเป็นการปันผลที่สูงที่สุดตั้งแต่เราทำมาด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองไปครึ่งปีหลังเทียบกับครึ่งปีแรกอาจจะมีการย่อตัวลงบ้างของราคาเนื้อสัตว์เนาะบอกว่า
อืม
ราคาหลายๆอย่างก็ลดลงนะครับแล้วก็เศรษฐกิจก็ไม่ได้ดีนักนะครับแต่ว่ายอดขายเรายังเติบโตได้นะครับแต่ว่าก็ยังมีผลบวกจากวัตถุดิบที่ลดลงนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่า
ค่ะ
so far so good น่าจะอยู่ในโมเมนตัมที่ยังเป็นบวกอยู่แล้วก็คิดว่าทั้งปีเราก็น่าจะ
ค่ะ
break record ทั้งในแง่ของรายได้แล้วก็ในแง่ของกำไรด้วย
ค่ะก็เป็น
ครับ
New High
ใช่ใช่
ต่อเนื่องมาเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ คุณหมอขยายความอีกทีที่บอกว่าโต 17% กว่าๆเนี่ยทะลุ New High มาหลายรอบเนี่ยนะคะ
อือฮึ
ภาพรวมเนี่ยมันจะโตจากอะไรบ้างคะ
โอเคโตหลักๆก็แน่นอนตัว Retail นะครับ Retail โตแน่นอนนะครับแล้วก็การส่งออกไก่ที่โตแน่นอนนะครับ
Retail โตแน่ๆ ค่ะ ค่ะ
อย่างที่3ก็คือ Overseas Business จากเวียดนามก็โตพอสมควรเพราะฉะนั้น3
อืมค่ะ
Engine นี้ก็จะเป็น Engine ที่เราใช้เป็นตัว Driver ให้เราเติบโตในช่วงตั้งแต่ปีนี้ไปจนถึงอีกสัก2ปี3ปีข้างหน้า
อืม
ครับ
งั้นมองภาพต่อนะคะในเมื่อปีเนี้ยเรามองการเติบโตครั้งแรกเลยเนี่ย
อือฮึ
10% แต่มันทะลุเป้าทะลุเป้าต่อเนื่อง
อือฮึ อือฮึ
จนปิดปีก็น่าจะประมาณสัก 17-18% เหมือนที่คุณหมอบอกนะคะ3ปีถึง5ปีข้างหน้าจากนี้ล่ะคะจะเห็นการเติบโตของไทยฟู้ดกรุ๊ปยังไงบ้าง
ครับ โอเคอย่าง เอาง่ายๆก่อนเราประเมินว่าการเติบโตในเชิงของรายได้ของเราเนี่ยหรือฐานการผลิตของเราเนี่ยอย่างน้อยต้องมี
ค่ะ
Double Digit
อืม
นะครับก็ 10% เนี่ยขั้นเป็นขั้นต่ำที่เรา
เป็นเบสไปแล้ว
ต้องถือว่าเป็น KPI แหละครับที่ต้องทำให้ได้นะครับแล้วก็การเติบโตก็คงจะมุ่งไปใน
<laughs>
Retail นะครับแล้วก็มุ่งไปที่การส่งออกไก่ซึ่งเป็น Value Added Product ที่เรา
ค่ะ อืม
สามารถทำได้ดีนะครับแล้วก็ในแง่ของ
ค่ะ
Overseas Business ก็คือที่เวียดนามแล้วก็ถ้าเกิดมองไกลเกินกว่า3ปีเราน่าจะเริ่มที่จะมองหาประเทศอื่นที่มากไปกว่าเวียดนามด้วยแต่ว่าก็คงอยู่ในใกล้ๆบ้านเราเนาะใน Southeast Asia เป็นหลักนะครับประมาณนี้
อืม ค่ะ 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 คุณหมอคะคุณหมอคิดว่าอะไรคะอะไรเป็น Key Success ทำให้ไทยฟู้ดกรุ๊ปขยายอาณาจักรแล้วก็เติบโตต่อเนื่องได้แบบนี้ค่ะ
ผมคิดว่าเป็นเรื่องทีมงานเนาะนะครับคือทีมงานของเราเนี่ยจะเห็นว่าเราแม้กระทั่งตัวผมเองนะก็ถือว่าอาจจะอายุยังไม่มากนักนะครับแล้วก็เป็นการผสมผสานกันระหว่างประสบการณ์ของอย่างคุณวินัยที่เป็น
ทีมงาน
CEO ของเราหรือว่าพี่ๆหลายคนที่อยู่ในบริษัทที่มีประสบการณ์มากอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผสมกับพลังของคนที่อายุยังไม่มากนักนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
culture องค์กรในการที่จะขับเคลื่อนทำให้มันเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเรามีความคิดที่ อยากให้มันเป็น DNA แล้วกันนะครับแล้วก็หวังว่าตอนนี้มันก็จะเป็นไปบ้างแล้วนะครับก็คือว่า
อืม
TFG เราเนี่ยเราอยากให้ทุกคนมี DNA ของผู้ชนะเป็น winner mindset อยู่ในตัวของเขาเอง
อืม
นะครับเราเติบโตมาขนาดนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าพอแล้วแต่ว่า เราต้องบอกกับทุกคนแม้กระทั่งตัวผมเองด้วยว่าอย่าเพิ่งพอเรายังต้องไปต่อนะครับซึ่งก็
ค่ะ
proof ใน track record ที่ผ่านมาตั้งแต่เข้าตลาดมาเนี่ยจริงๆถ้าเกิดลองไปดู track record เนี่ยในเชิงของรายได้ที่เติบโตเนาะ
ค่ะ
CAGR growth เราอยู่ประมาณสัก 15% เพราะฉะนั้นเนี่ยใน
อืม
pace นี้เราก็คิดว่าเราน่าจะเติบโตอย่างนี้ไปได้ในอนาคตนะครับ
ค่ะงั้นปิดท้ายกันหน่อยนะคะอยากจะฝากอะไรถึงนักลงทุนหุ้นไทยฟู้ดกรุ๊ปบ้างคะ
โอเคผมมักจะบอกเสมอนะครับว่าตัวไทยฟู้ดกรุ๊ปเนี่ยเราเพิ่งเข้าตลาดมาไม่นานแล้วก็ในอายุของบริษัทก็ยังไม่มากนักนะครับแล้วก็แม้กระทั่งอายุของคนทำงานก็ยังไม่ได้เยอะเลยนะครับมองก็คือเป็นเหมือนเด็กวัยรุ่นเนาะแล้วก็กำลังจะเป็นผู้ใหญ่
เชิญค่ะ
นะครับแล้วก็จริงๆหลายๆอย่างเนี่ยที่เราเข้ามาทำนะครับแล้วก็เพิ่งเริ่มทำนะครับเมื่อเทียบกับรายใหญ่ๆหรือพวกพี่ๆที่เขาอยู่ในตลาดมาแล้วเนี่ยก็เขาอาจจะทำสมบูรณ์ไปมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเต็มไปด้วยความยังไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างที่จะทำได้ มองแล้วก็จะเหมือนจุดอ่อนแต่จริงๆผมคิดว่ามันเป็นจุดแข็งเพราะว่าถ้าเมื่อเราไปทำต่อเนื่องตรงนั้นไปเนี่ยเรายังมีอีกหลายเรื่องให้ทำเพราะฉะนั้นก็อยากให้ท่านนักลงทุนมั่นใจได้เลยครับว่าการเติบโตของไทยฟู้ดยังมีอีกเยอะนะครับยังมีอีกหลายเรื่องให้ทำแล้วก็สามารถ expand ไปได้แล้วก็ที่แน่นอนนะครับตัวความตั้งใจของผู้บริหารของเราก็คือต้องการที่จะ ตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ขอบคุณครับ
ค่ะคือจากนี้ต้องจับตาละค่ะเรื่องของไทยฟู้ดกรุ๊ปนะคะอีกหนึ่งธุรกิจที่ต้องจับตาแบบไม่กระพริบจากเรื่องของแนวโน้มการเติบโตที่เห็นภาพที่ชัดขึ้นเรื่อยๆวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะนี่เป็นทั้งหมดนะคะ Exclusive Talk กับ Share2Trade ค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากอัปเดตข่าวคราวในแวดวงธุรกิจ หุ้น การลงทุน และบริษัทจดทะเบียนปังๆ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ www.share2trade.com หรือจะเป็นช่องทาง Line @Fanpage Twitter YouTube ก็ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรายการดีๆ ที่เรานำมาอัปเดตกันค่ะ